สวัสดีค่ะ เจ๊อัปเดตงานหลังนี้นะคะ ครึ่งนะคะ3 คูณ 3 240,000ตัวนี้ เจ๊ต้องทำใบเสนอราคาเพิ่มเพราะว่า เดี๋ยวเจ๊กับพี่เพชรนะคะ พี่เพชร ที่เขาค้อค่ะ ราวกันตกเป็นตะแกรงกันสาดด้านหน้า1.50 เมตรด้านหลัง4 เมตร 6พร้อมปูกระเบื้องชั้น2แต่ยังไม่ confirm เรื่องปูกระเบื้องชั้น2หรือไม่นะคะ กันสาด1.50 เมตร 16,500 4 คูณ 6 เมตร 36,000ค่ะ หลังคาเมทัลชีตนะคะ ยี่ห้อบูสโคปความคืบหน้า มีห้องน้ำใต้บันไดคืบหน้า คาดการว่า สิ้นเดือนนี้จะส่งค่ะ แต่ทางทีมจะเดินทันไปก่อนล่วงหน้านะคะ เราต้องทำต่อหม้อ เพิ่มให้
ออกมาที่เก่าวะพี่ ว่าไก่ตัวนี้ก่อนไหม
อัปเดตตัวนี้ก่อนเต็มออฟฟิศพี่น้องคะเต็มออฟฟิศเลยค่ะ ตู้สีดำเจ๊ยังไม่ไปไหนนะคะ แล้วก็มีสร้างหน้างานอีกหนึ่งจุดเพชรบุรี กำลังนะคะเริ่มผลิตกำหนดการ คิวผลิตมาแล้ว แล้วก็ตัวโปรโมชั่น จะหมดแล้วนะคะจะหมดแล้ว ขายหมดก่อน สิ้นปี คาดการว่า20หลังขายหมดก่อนสิ้นปี จบไม่มีเพิ่มค่ะเจ๊แจ้งเลยคือจบไม่มีเพิ่มตัวโปรโมชั่น แล้วก็มีหน้างานอีก4หลังนะคะทัพยา4หลังเป็นโรงจอดรถ 130,000ค่ะหลังคา PU โรงจอดรถไว้ต่อเติม ในนามโรงจอดรถเฉยๆนะคะสามารถจอดรถได้1คันถ้ากันสาดมาอีกก็จอดรถได้อีก2คันค่ะก็ดูเป็นเห็นไอเดียนะคะดูเป็นเห็นไอเดียหลังนี้เป็นตัวอย่าง หลังนี้เจ๊จะไม่ได้ของใคร แล้วก็มี อันนี้ ของจังหวัดไหน นี่ของใคร ช่างก็ได้แต่ผลิตนะคะเจ๊ก็จะไม่ได้ต้องกราบขออภัยแล้วก็จะมีบุรีรัมย์ อีกหนึ่งหลังที่ต้องเริ่มผลิต สั่งผลิตกับเราได้ค่ะ มาถึงป่านนี้แล้วค่อนข้างเติบหนึ่งนะคะแข็งแรงทนทานใช้งานได้เต็มอัตรา TZEvent ค่ะพาทีมขับเคลื่อน